อยากถักบอกเลย อุปกรณ์ไม่เยอะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะถักโครเชต์นะคะหน่อยก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะถักยังไง ไม่รู้จะแบบอุปกรณ์ต้องเอาอะไรมั่ง บอกเลยอุปกรณ์ไม่เยอะเลยค่ะ มีแค่ไหม เข็มถัก กรรไกร เลือกสีไหมหรืออะไรที่เราต้องการ ก็สามารถถักเริ่มถักโครเชต์ได้เลยนะคะ
สำหรับมือใหม่ที่สนใจอยากจะเริ่มต้นถักโครเชต์แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มถักยังไง จะใช้ไหมแบบไหนใช้เข็มแบบไหน อยากรู้ทักษะในการถักโครเชต์ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ถัก ยังไงเรียกว่าอะไร สามารถมาเรียนกับหน่อยได้นะคะ หน่อยมีสอน มือใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นถักเลยนะคะ มีแนะนำอุปกรณ์ให้ ถ้าสนใจก็ทักแชท เข้ามาคุยรายละเอียดกับหน่อยได้เลยนะคะ หรือจะทักไปที่ ไลน์ แอท เก้าห้าแปด เอช ซี พี ดับเบิลยู เอฟ ใส่แอดด้วยนะคะ